วันนี้เราพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์นะครับ นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์อยู่ในซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะครับผม หัวละห้าสิบเก้าบาท ก็มาดูกันนะครับ คนเยอะมากเลยนี่กำลังต่อ ตรงนี้ก็เป็นแถวเลือกเส้นนะครับ เอาบะหมี่ครับผม
บะหมี่เหลืองนะคะ
ครับผม นี่ก็เป็นที่เลือกเส้นนะครับ แล้วก็มีผัก มีเลือด มีกึ๋นนะครับ ลวกกันสดๆเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นตีนไก่นะครับ ข้อไก่ อันนี้เป็นน่องไก่นะครับ ก็อันนี้ปีกไก่ น่าทานมากครับผม โอ้นี่ครับนี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่เราอ่าไปเอามาเมื่อกี้นี่ ของเยอะมากแน่นมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์แบบจุกๆเลย นี่ใส่น่องไก่ใส่กึ๋นไก่ ใส่ข้อไก่มาบะหมี่เหลือง น่าทานมากใส่ผักมาเพียบเลยครับ นี่มากินด้วยกันนะ นี่นี่นี่น่ากินมาก